ถ้าคุณกินข้าว 3 ชนิดนี้ทุกวันนะคะ รับประกันเลยน้ำตาลในเลือดเนี่ยลดไวมากๆสำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาในเรื่องของเบาหวานนะ แล้วก็กำลังมองหาว่าเราจะต้องทานข้าวแบบไหนดีที่จะเป็นตัวช่วยสำคัญในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวมนะคะข้าว 3 ชนิดที่มี glycemic index ต่ำนะคะ ทานเข้าไปแล้วเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆนะเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานมากๆนะคะ ใครพร้อมแล้วตามไปฟังกันได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับข้าวชนิดที่1นะก็คือข้าวกล้องนั่นเองนะคะ ในข้าวกล้องเนี่ยคือข้าวที่ยังเหลือกากใยอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ แค่กระเทาะเปลือกออกไปเฉยๆนะซึ่งเจ้ากากใยนี่แหละจะเป็นตัวช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าเขาจะสามารถที่จะลดการดูดซึมน้ำตาลเนี่ยเข้าสู่กระแสเลือดนะคะ เมื่อไหร่ที่น้ำตาลถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดน้อยลงเวลาที่เราเจาะเลือดเจาะดูระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดก็จะต่ำนะคะ แล้วก็ในกลุ่มข้าวกล้องเนี่ยจะมีดัชนีน้ำตาลหรือว่า glycemic index ที่ต่ำเช่นเดียวกันนะคะ เวลาที่เราทานเข้าไประดับน้ำตาลในเลือดจะเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆนะคะ ซึ่งจะเป็นผลดีสำหรับคนที่กำลังอยู่ในช่วงควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดหรือคนที่เป็นเบาหวานนั่นเอง เพราะฉะนั้นเลือกบริโภคข้าวกล้องกันในทุกๆวันนะคะ ถ้าหากว่าอยากลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ไวแบบมากๆนะคะ และข้าวชนิดที่2นะคะที่จะเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะช่วยเราลดระดับน้ำตาลในเลือดก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่นั่นเอง ในข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเขาก็จะมีไฟเบอร์เนี่ยเยอะเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยบริโภคในทุกๆวันนะจะช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดเช่นเดียวกัน แล้วก็ glycemic index ก็ต่ำด้วยนะคะ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นก็คือในข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเขาก็จะมีวิตามินแล้วก็เกลือแร่ต่างๆนะคะ โดยเฉพาะวิตามิน B นะซึ่งจะช่วยในเรื่องของการป้องกันอาการเหน็บชาได้นะคะ เพราะฉะนั้นการบริโภคข้าวไรซ์เบอร์รี่ประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะ ทุกคนมาถึงข้าวชนิดที่3นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นข้าวทางเลือกนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะทานข้าวกล้องได้ ไม่สามารถที่จะทานข้าวไรซ์เบอร์รี่ได้ก็แนะนำนะคะ อาจจะหุงเป็นข้าวขาวและผสมธัญพืชเข้าไปนะคะ ซึ่งธัญพืชที่แนะนำให้หุงผสมกับข้าวนะคะ ก็อย่างเช่น ลูกเดือยหรือว่าข้าวบาเล่นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มกากใยให้กับข้าวที่เราทานนะคะ ช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดนะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีมากๆเลยและประโยชน์ของข้าวที่ผสมธัญพืชนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนธัญพืชที่ผสมลงไปในข้าวเนี่ยเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ก็จะได้วิตามินและก็เกลือแร่ที่หลากหลายนะคะ ได้สารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ทั้งมีประโยชน์แล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีมากๆเลย ก็ครบไปแล้วนะคะกับข้าว 3 ชนิดนะ ถ้าหากว่าใครที่อยากจะลดระดับน้ำตาลในเลือดให้ได้แบบไวมากๆนะคะ อยากจะคุมเบาหวานให้ได้นะ ลองไปเลือกรับประทานกันนะคะ เดี๋ยวพี่การทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะว่ามันมีข้าวอะไรบ้างนะคะ อันที่1เลยก็คือข้าวกล้องนะคะ อันที่2ข้าวไรซ์เบอรี่ แล้วก็อันที่3ก็คือเอาข้าวขาวเนี่ยไปหุงผสมกับธัญพืชนะคะ อาจจะเป็นลูกเดือยหรือว่าข้าวบาเล่ก็ได้นะคะหมุนวนกันไปนะจะได้ประโยชน์มากๆเลย ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะสุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะทั้งกายทั้งใจนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะสวัสดีค่ะ